สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ได้ ฤกษ์ได้มื้อแล้วนะคะเนาะ มีรอบก่อนอะรอบก่อนที่เรารีวิวไปเรารีวิวตัวบ้านเนาะค่ะเนาะ รอบนี้ก็คือ เป็นกำแพงค่ะเพราะว่าตอนรอบนั้นที่ถ่ายบ้านให้เบิ่งน่ะกำแพงยังบ่เสร็จค่ะ อันนี้คือแล้วแล้ว FC เพิ่นก็อยากให้ถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ข้างหน้าเด้อค่ะเดี๋ยวสิ หมุนบริเวณ รอบหน้าบ้านให้เบิ่งค่ะ ประมาณนี้เด้อค่ะหน้าบ้าน เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งฝั่งนี้ ลมเย็นเย็นค่ะ ฝนตก พึ่งเซา พี่นะโอ้ยข้าวกำลังงาม มาค่ะไปเบิ่งข้างในบัดนี้ กล้องก็สิสั่นๆแหน่เด้อค่ะ อันนี้ปลูกดอกไม้ปลูกต้นไม้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สิเป็น ไทรเกาหลี เอามาปลูกบ่ใหญ่บ่ทันใหญ่อยู่ค่ะ พู้นล่ะสิปลูกให้มัน สูงเพียงเหล็กดำเนาะค่ะเนาะแล้วมันสูงส่ำกันก็ตัดปลายมันออกบัดนี้ นี่ค่ะ นี่ก็กระต๊อบน้อย ไปค่ะไปเบิ่งหลังบ้านเนาะบัดนี้ นี่ค่ะ นี่ก็สิเป็นพวกปลูกข่าตะไคร้ ใบกล้วยบักแข้ง หม้องหั้นก็ป่า ปลูกบักอึไว้ค่ะฟักทอง ยายดอกปลูก หมี เลี้ยงหมาค่ะ หมาดำสองโต เดี๋ยวสิพามาเบิ่งบักกระทกรกเสาวรสค่ะ มันบ่ทันสุกอยู่ พู้นน่ะ ห้อยอ้นต้นเอ็นเต้นอยู่ค่ะ เฮ้ย ลงมาแม่ เออ มันอยากขึ้นนอนเทิงเตียงพู้นเด้ค่ะ หมาสองตัวนี้ มันนอนดินนอนพื้นเด้ ลงมาแม่ อันนี้เป็นเปลค่ะ เปล ผูกเปลนอนเว็น มื้อนี้ฝนตกบ่มีไผลงมาท่งค่ะ ยายก็บ่มา นะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เห็นบ่ สดชื่น ลมก็เย็นๆ บัดเนี่ย มีผู้ใดเห็นบรรยากาศแบบจั่งซี้คิดฮอดบ้านแหน่น้อ มาค่ะ สิพาลัดข้างกำแพงหม่องทางรถซาเล้งลงมานา ต้นนัดหวานหวานเลยค่ะนี่ แต่มันเบิดแล้ว หันมาฝั่งพี้กะนาข้าว หันไปกำแพงฝั่งพุ้นกะนาข้าว หน้าบ้านกะทุ่งนา นี่ ประมาณนี้ค่ะ นี่ บางทีก็สิพากันนั่งถ่ายคลิปอยู่ข้างหน้านี่เนาะค่ะเนาะ คันมื้อใดมันบ่แดด ประมาณนี้ค่ะ ถ่ายให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ สิไปแล้วเด้อค่ะ บัดนี้ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ